กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Isekai Buddy Juss the Cacta กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยผม ก่อนจะเริ่มกันยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาเขาก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะ อ่านี่หน้าตาประมาณนี้ดูดีอยู่นะดูดิ นี่ฮะเห็นไหมเขาจะบอกวิธี craft ตัวแคคตัสนะฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะใครซื้อมาก็เอามาเปิดดูกันได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสูตร craft กันเลยดีกว่า นี่ฮะสูตร craft ก็ใช้เป็นกระดาษ แล้วก็หนังแล้วก็แคคตัส ต้นกระบองเพชร นี่ครับวางตามนี้ อ่าก็จะได้มาแล้ว เป็นที่ spawn เดี๋ยวผมไปวางให้ดูฮะ นี่ โอ้มีแอนิเมชันด้วยดูดิ แล้วก็วิธีการ tame เราสามารถให้เป็นบล็อกดินนะ ก็ขุดจากพื้นเนี่ยนะฮะ นี่ อ่ากดให้ไปเลยนะเท่านี้ก็จะเป็นการ tame เรียบร้อยแล้วแล้วเราสามารถแบบให้ช่วยตีได้ด้วยนะเวลาเราโดนมอนโจมตีหรืออะไรเงี้ย นี่ฮะเห็นไหม โอ้มีมีเศษแคคตัสออกมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวอันเนี้ยจะไปสำคัญตอนท้ายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว quest จบอะ เราจะต้องอัญเชิญเขาเรียกว่าไงแคคตัสที่เป็นศัตรูอุ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนจะล้มใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใหม่ <laughs> ดูท่าล้มดิ เหมือนแกล้งตุยอะ อ้าวตีไม่โดนอืม อืม พอเรา กำจัดศัตรูเสร็จก็ลุกขึ้นมาด้วยนะ นี่ฮะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะ ไอเทมอันนี้คือเอาไว้ตามหาคู่หูแล้วนะเวลาคู่หูเราหายเราสามารถ craft ไอเทมนี้ มาได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว craft ให้ดู อืมอยู่หน้าไหนนะ นี่นี่นี่ โอเค เวลาเรากดใช้งานเห็นไหมเขาจะบอกพิกัดมาว่าคู่หูเราอยู่ตรงไหนห่างจากเรากี่บล็อกนี่ห่างหกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นไอเทมที่เอาไว้ตามหาคู่หูเรา buddy เรานั่นแหละ แล้วก็ add-on ตัวนี้เป็น add-on ผจญภัยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน ก็คือแต่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะทำ quest หรือไม่ทำอะก็คือให้เรากดพูดคุยไป นี่ฮะ อ่าแล้วพอถึงหน้านี้เขาจะบอกว่าให้เราทำ quest เนื้อเรื่องไหม หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะทำเราก็เปิดเป็นโหมด อันนี้ก็ได้นะ โหมดแบบ ไม่ทำ quest อะแต่เราก็อยากเล่นของเราไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีคู่หูตามไปช่วยตีด้วยอะไรเงี้ย เราก็สามารถเปิดเป็นโหมดนี้ได้ฮะ หรือถ้าเราอยากทำ quest แต่จริงๆอ่ะแนะนำให้ทำ quest ก่อน เพราะว่าถ้าเราทำ quest อ่ะ จะปลดล็อกให้แคคตัสของเราอ่ะ มีดาบ เพิ่มขึ้นมาด้วย ก็คือ damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกฮะ พอเราพาไปทำ quest ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ ก็แนะนำให้ทำ quest ก่อนนะ ก็กดทำ quest ไป ปึ๊บนี่ อ่า พอเรารับ quest แรกมานี่เขาจะมีบอกว่า quest เนี้ยต้องไปทำที่ไหน เห็นไหม เขาก็บอกว่าให้เราไปที่ ไอ้นี่ฮะ ตรง biome ทะเลทรายฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป biome ทะเลทรายกันดีกว่า ขอเก็บของแป๊บนะ นี่ครับ แล้วก็ไป biome ทะเลทราย อืม เดิน เดินค่อนข้างช้านะ นี่ฮะ โอเค นี่ พอเรามาถึง biome ทะเลทรายเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นเสร็จการเสร็จ quest ใช่ไหม เขาจะบอกว่า quest complete เราก็คุยอีกรอบหนึ่ง ก็เพื่อที่จะไปทำ quest ต่อไปฮะ quest ต่อไปก็คือผจญภัยในทะเลทรายกับจัดนะฮะ โอเค quest นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวผมอาจจะ time skip นะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะต้องเดินไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ เสร็จ quest แล้ว เนี่ยก็คือต้องวิ่งผจญภัยในทะเลทรายกันไปเรื่อยๆฮะ ก็จะเป็นการเสร็จ quest นี่ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ พอเราเสร็จ quest แล้วเราก็ไปคุยเพื่อทำ quest ต่อไปกันนะ อ่า quest ต่อไปจะเป็น quest อะไรเนี่ย ทำให้จัดเปิดใจเหรอ โอเคฮะ ก็อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆเดิมฮะ ก็น่าจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆฮะ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมอาจจะ time skip อีกรอบฮะ โอเค ผ่านแล้ว นี่ใช้เวลาพอสมควรเลยฮะ นี่ฮะ เราก็คุยอีกรอบนึง อันนี้เขาจะให้เราไปทำอะไรนะ เดี๋ยวขอดูกันฮะ อ๋อ เหมือนเขาจะให้ไปที่ที่แบบหนาวเย็นอะไรอย่างเงี้ย ไปที่ที่เย็นเย็น โอเคครับ เดี๋ยวเราไป map ที่เป็น biome หิมะกัน เออ แล้วก็เราสามารถฝากของไว้กับจัดได้ด้วยนะครับผม นี่ โดยการกดหมอบแล้วก็คลิกไปที่ตัว เห็นไหม เราสามารถเอาของมาเก็บได้อะไรอย่างเงี้ย สะดวกดีนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู map ที่เป็น map หิมะกัน เดินตุมเตรียมตุมเตรียม โอเค อ่า พอเรามาถึง ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลยฮะ ก็ให้เดินไปเรื่อยๆ ก็ใช้เวลาเดินพอสมควรเลย นี่ เราก็เดินไปเรื่อยๆฮะ อ่า ประมาณนี้ ก็เดินผจญภัยกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสคริปต์เวลาให้ฮะ โอ้ ผ่านแล้ว นี่ฮะ ใช้เวลา <laughs> นานทุก quest เลยดูดิ เดินไปเดินมาสาม quest ล่อไปยี่สิบนาที นี่ฮะ เราไปทำ quest ต่อไปกัน อืม quest ต่อไป ไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ ให้ไป Deep Dark นะฮะ โอเค quest ต่อไปเขาให้เราไป Deep Dark นะฮะ โอเค quest ต่อไป นี่ฮะ ให้ไป Deep Dark โอเค นี่ พอมาก็คือผ่าน quest เลยนะ แล้วก็คุยอีกรอบหนึ่ง โอเค เขาให้เอาบล็อกสกัดมา ก็ให้เราเขาเรียกว่าไง ให้เราเอา pickaxe ที่มี silk touch มาด้วยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ขุด โอเค แล้วก็เอาบล็อกส่งให้ไป อ่า ก็จะเป็นการเสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ แล้วก็คุยอีกรอบหนึ่ง อ๋อเขาให้ให้เราพาออกไปหาที่ปลอดภัยฮะ ก็คือกลับไปที่ map เดิมก็ได้นะ quest ต่อไป quest ต่อไปอันนี้ ให้เรากลับมาคุยใหม่เมื่อเราออกมาหาที่ปลอดภัยแล้วเราก็กลับมาคุยใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เขาจะให้สร้าง Evil Judge ก็คือจัดอีกร่างหนึ่งอะที่เป็นร่างมารประมาณเนี้ย นี่ครับวิธีการครับก็คือใช้เป็นหนามที่เวลา จัดโดนตีอ่ะมันจะมีหนามออกมาตอนต้นคลิปอ่ะที่ผมบอกว่าอันนั้นสำคัญอ่ะก็เก็บไว้ด้วยฮะ แล้วก็ใช้ทรายวิญญาณแล้วก็ใช้กระถางต้นไม้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน วิธีการครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ที่ผมบอก วิธีการครับก็คือวางอย่างนี้เลยฮะ อ่านี่ โอเค ก็จะได้ Evil Judge มา แล้วก็กลับไปคุยใหม่ โอเค แล้ว quest ต่อไปเขาจะให้อะไรนะเดี๋ยวผมขอดูกันนะ นี่แล้วเราก็ยื่นดาบให้นะฮะอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวดาบสำรองมาก่อน นี่ฮะคือพอเสร็จตรงนี้แล้วถ้าใครไม่อยาก จบ quest หรืออะไรก็ สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดอันนี้ได้นะ นี่ครับ passive ก็คือให้เล่นเป็นโหมดปกติก็คือไม่ต้องเรียกกลับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า ต่อไปเราจะไปที่ map ทะเลทรายอีกรอบหนึ่ง ในตอนกลางคืนนะฮะ ย้ำว่าตอนกลางคืนไปตอนเช้าไม่ได้นะ นี่ อ่าเรากลับมาอีกรอบแล้วก็ให้เราเอาแคคตัสที่เราคราฟเมื่อกี้เนี่ยมาวางอะ นี่นี่นี่ มาแล้ว อ่านี่เสร็จ quest แล้ว แล้วก็คุยอีกรอบหนึ่ง นี่ เสร็จแล้ว เนี่ยฮะก็คืออันเนี้ยเขาจะบอกแล้วว่าให้เราส่งก็คือแบบให้เราหยุดผจญภัยหรืออะไรเงี้ยก็คือไปพักก่อนเลยอะไรเงี้ย คือถ้าเรากดเนี่ย ก็จะเป็นการเขาเรียกไงอ่ะเก็บ กลับเข้าไปในกล่องนี่ประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่อยากเก็บก็สามารถเลือกเป็นหัวข้อที่สองได้นะครับผมก็จะเป็นการผจญภัยต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้ เออแล้วก็ผมลืมพูดไปเลยฮะก็คือจัดอะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมนี่ตามนี้เราสามารถเอาพวกแบบ สีย้อมอะมากดใส่ได้ด้วย อ่านี่ทุกสีเลยนะสามารถเปลี่ยนได้ทุกสีเลย นี่ฮะประมาณนี้โอเคครับผมสำหรับ Add-on Isekai Buddy Juss the Cacta ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย